เจ้ามาสวดมนต์อิหยัง
เห็นปะเนี่ย ไม่เห็นเลย เอ็มหมอพร้อมบ่เห็น
ทุกคนจ้า ผู้ละใบเด้อค่ะเด้อค่ะทางเขาด้านจุดที่สี่ทางเขาเด้อจ้าทางจุดที่ห้าแล้วจังเจ๊บัตรไว้เด้อจ้าเด้อ
สองสี่เจ็ด สวัสดีค่ะ ไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่าวันนี้พาทุกคนมาคำชะโนด
คือปกติมาก็จะแบบมาทำงานแล้วก็ยังไม่ได้มามาเที่ยวแบบเป็นทางการเลยทั้งๆที่ตัวเองกลับบ้าน
มาอยู่บ้านแบบนานแล้วนะคะ วันนี้จะพามาเที่ยวจริงๆเลย พามาไหว้ขอพรปู่นะคะ ตอนนี้เราจะไปซื้อ
ด้านธุรกิจค้าขาย
ของเอาไว้ข้างในเมื่อกี้
หวังดังปรารถนาและใครอย่าเจ็บอย่าจนทุกท่านนะครับในครั้งนี้กลุ่มที่จะจะนำเข้าไปสักการะได้เลยครับเชิญเลือกมาบูชาเครื่องสักการะบูชาเครื่องไหว้ท่านจะไม่มีการเวียนของเก่าเอามาเป็นของใหม่ให้ท่านบูชา
ค่ะ ตอนนี้กำลังจะเดินเข้าไปข้างในนะคะ ไปก่อนได้นี่ จะล่วงเดี๋ยววะ เอา คอนวางไงเด้อเขาในว่างมาสั่น เข้ามาตรงนี้จะรู้สึกแบบเย็นๆนะ จะรู้สึกแบบว่าร่มรื่นนิดนึง แต่ก่อนหน้านี้ตอนที่มันบูมมากๆอ่ะ บรรยากาศมันไม่เย็นเท่าตอนนี้นะ หลังจากที่โควิดนี่แหละ แล้วคนรู้สึกว่าคนมาน้อยอ่ะ แล้วบรรยากาศเริ่มกลับมาเย็นอีกทีนึง นี่จะให้ดูตรงนี้ เขาบอกว่าตรงนี้เป็นเส้นแบ่งระหว่างแดน แดนมนุษย์กับแดนพญานาค เพราะว่าตรงนี้เขาจะมีแบบรอยต่อ ตรงนี้มันจะแตกตลอดเวลาเลย เวลาน้ำขึ้นน้ำลงอย่างเงี้ย ตรงนี้เขาจะเป็นทางเชื่อม เห็นไหมตรงเนี้ยจะมีรอยเหมือนเหมือนแตกตลอดเวลาน้ำขึ้นตรงตรงฝั่งเนี้ยก็จะยกสูง เขาก็เลยให้เป็นทางเชื่อมระหว่างทางฝั่งของมนุษย์ แล้วก็ฝั่งของแดนพญานาคไปต่อ ไม่ได้มานานมากๆ
ถ้าแบบมาแบบเที่ยวเลยอ่ะไม่ได้มานานมากๆตั้งแต่ตอนตอนเป็นเด็กอ่ะแต่ที่มาล่าสุดก็จะมาแบบมากับเพื่อนมาแป๊บๆนึงแล้วก็มาแบบทำงาน
เพิ่งได้ทำคลิปลงอันนี้แหละ ตั้งแต่ เขาเรียกว่าตั้งแต่แรกเริ่มเลยตรงนี้จะเป็นสะพาน จะเป็นสะพานไม้ แล้วก็พอเริ่มเป็นที่รู้จักก็เปลี่ยนเป็นอันนี้อันนี้เท่าที่เรารู้นะ ก็จะเปลี่ยนอันนี้จากคำบอกเล่าของแม่ ก็จะเป็นสะพานไม้ แล้วพอมีคนรู้จักว่าตรงนี้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์เขาก็จะเริ่มทำเส้นทางให้มันดีขึ้นให้คนสามารถเข้ามาได้ แม่ แม่เว้าเว้าเรื่องอันผีจ้างหนังให้ฟังแหน่
อ๋อ แม่บ่รู้
บ่แม่เว้าให้ฟังแหน่ตะกี้แม่อายุแม่เป็นเด็กน้อยจักปี
มันก็สิบเท่าใด สิบกว่าปีนี่ล่ะ
บ่
อือ
ย้านบ่
ย้าน
เชื่อบ่เชื่อบ่
ฮะ เชื่อ ถ้าว่าเข้ามานี่ มันสิแปลนเบิด ในนี้มันสิแปลนเบิดแล้ว
บ่ เพิ่นคือเข้ามาได้บัดเนี่ย
บัดนี้ อืม ค่ะ มีทางเป็นทางเข้ามาเลยบัดนี้ แต่ว่า หนังที่เขามาสายน่ะสายฟ้าหนังพวกพวกผีปีศาจนะ
อ๋อ
นั่นล่ะมันมีตำนานอยู่ตำนานผีสร้างหนัง
เนาะ ให้แม่เล่าแอบถามแม่ เดี๋ยวจะให้ดู เขาจะรันคิวเป็นเป็นเป็นรอบรอบรอบละกี่คนกี่คน แล้วก็เข้าไปอธิษฐาน
ขอพรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เอาของนำมาไหว้สักการะนะคะ เข้าไปวางข้างใน บางคนเขาก็มาขอพรแล้วก็ได้ตามสิ่งที่เขาขอแล้วเขาก็จะมาทำตามที่เขาขอไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมาไหว้
ส่วนใหญ่เขามาขอโชคขอลาภกันอะไรเงี้ย เดี๋ยว
เจ้าหน้าที่ขอพานให้หน่อย
ยืนตามจุด ยืนตามจุดนะคะ
ขอพานด้วยคนไป เขียนใบสีหรือว่าติดดอกไม้ตามเขาถวายทีนี้ถ้าพร้อมแล้วนะครับผมก็จะพาพี่น้องเข้าสู่พิธีในการกราบไหว้ขอพรด้วยคุณท่านเด้อขอให้ตั้งจิตตั้งใจให้มั่นคงกล่าวนะโมในดังพร้อมกันสามจบนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายวาจาจิตตัง อหังวันทา ปาทุมทุสาธุสาธุสาธุบุญก็ตามที่ผมแนะนำด้วยคุณท่านเด้อนี่ดอกมะลิคุณท่านอ่าทำพิธีถวายยกขึ้นแล้วดอกมะลิมาวางตรงนี้ใกล้ๆกันนี่เลยครับถวายสิ่งของเสร็จแล้วขอพรเสร็จแล้วไปถึงแล้วก็ประนมมือขึ้นกล่าวคำบูชา
ฝั่งนู้น
ช่วงตั้งจิตอธิษฐานนะครับก็คือช่วงสำคัญช่วงหนึ่ง
ตอนนี้ก็จะแบบ ไม่ค่อยมีเสียงเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าต้องสงบเสงี่ยมนิดนึง
ที่
หลายคนอาจจะยังไม่เคยมานะคะ
วันนี้ดังก็จะถือโอกาสพาทุกคนมาเดิน
ชมแบบไกลๆให้ดูแบบคลิปนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรมากนะคะ นี่คือต้นมะเดื่อยักษ์ใช่ไหม โอ๊ะเดินผ่านแล้วค่ะตรงไทยข้างหน้า ทุกคนเห็นสะพานตรงนี้ไหมคะ แต่ก่อนจะไม่มีสะพานนะทุกคน
ตั้งแต่สมัยตอนเด็กๆอ่ะเขาจะไม่มีสะพานแบบนี้ให้ มันจะไม่สะดวกสบายแบบนี้ ทางออกชมท้องพระโรงปู่ย่า
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ทางนี้เขาให้ปิด ให้อ้อมไปอีกทางหนึ่งเหมือนตรงนี้เขาเพิ่งต่อสะพานมาใหม่ น่าจะทำใหม่
เพราะว่าตอนนั้นมาไม่ได้ผ่านทางนี้ แล้วดูไม้ก็แบบดูใหม่ๆด้วย ปกติมาก็จะแบบอ้อมไปฝั่งนู้นเลย
บรรยากาศแบบดีมากร่มรื่นมาก เพราะว่าคนมันไม่เยอะวันนี้ก็เหมือนให้ได้เดินชมวิว ใช่ๆ ตรงนี้เขาทำใหม่แน่ๆเลย เพราะว่าปกติไม่ได้เดินไกลขนาดนี้
เขาน่าจะให้คนแบบได้กระจายแบบเดินกันเยอะขึ้น ถ้าทางเดินมันน้อยมันก็จะแคบก็จะแออัด
ส่วนใหญ่นะที่ดูคนที่อยู่ไกลๆอ่ะเขาจะมากัน แต่คนที่อยู่ใกล้ๆอย่างเช่นตาลจะไม่ค่อยได้มา อันนี้โอกาสพิเศษพี่สาวกลับมาอยู่ที่บ้านนะคะ หลังจากที่แบบไม่ได้อยู่ที่บ้านเลย
พี่สาวที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะ กลับมาอยู่ที่บ้านด้วย ก็เลยแบบพาเขามา หลังจากที่เขาไม่ได้มานานมากๆ ก็ประมาณแปดปีเกือบสิบปีเลยมั้ง วันนี้กล้องเป็นใจมาก สงสัยอยากจะให้เห็นบรรยากาศ ข้างใน
แสงสวยมากเลยขอถ่ายรูปกัน คนอื่นเดินไปแบบไกลมากแล้วนะ แต่ว่าตอนยังแบบชมนกชมไม้อยู่เลย ไม่เป็นไรค่ะ จะพาทุกคนเดินชมนะคะ จะพาไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ ตอนตอนจะบอกว่า
ตอนเด็กๆเขาไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ เขาจะเป็นแบบปูนสีขาวธรรมดา แต่ก่อนมันจะมีคน
โยนเหรียญลงไปแล้วก็เอาน้ำขึ้นมากิน แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้กินน้ำแล้วก็ไม่ให้โยนเหรียญลงไปแล้ว อันนี้คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ปกติถ้าเขาไม่ได้ทำทางอ้อมตรงนี้เนาะ เราจะมาโผล่ตรงนู้นฝั่งนู้น นี่ก็ไม่ให้เขากินน้ำข้างในแหละ จะให้ดูยังไงดี พารอบดูกัน เขาน่าจะกลัวแบบคนตกลงไป คนแบบโยนเหรียญอะไรเงี้ย ก็เลยทำที่กั้นด้วย ต้องพูดเบาๆอะทุกคนแบบกระซิบกระซิบอะนี่ไง ห้ามโยนเหรียญ ห้ามโยนเหรียญและสิ่งของลงในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
จะทำให้สกปรกและขวางทางขึ้นลงขององค์พญานาค
สาเหตุที่ห้ามก็เนี่ยแหละทำให้เกิดน้ำสกปรก เพราะมีช่วงหนึ่งที่น้ำน่าจะแบบลดลงอะเกี่ยวไหม เพิ่งเห็นว่าคนมาตั้งเหรียญตอนไหนไม่รู้ ตอนนี้คนน่าจะไม่ค่อยมากันนะ เพราะว่าโล่งมากๆเลย
เพราะว่าปกติเขาจะแออัดกว่านี้
แล้วก็เขาพยายามเหมือนขยายพื้นที่ให้มันกว้างขึ้นอ่ะ มันจะได้แบบไม่แออัดเวลาคนเดิน โอเคกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยอ่ะ เมื่อก่อนที่หมายถึงตอนที่คนมาเยอะๆนะ ก็เอาเป็นว่าใครที่มาที่นี่ด้วยกันนะคะ ก็ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานนะ แต่จะเป็นตัวแทนพาทุกคนมา
ทุกคนก็สามารถตั้งจิตอธิษฐานขอพรขอในเรื่องหน้าที่การงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ขอให้ทุกคนสมปรารถนานะคะ ถ้าสมปรารถนาแล้วก็ค่อยหาโอกาสมาที่นี่แล้วกัน ตัวนี้ขาออกแล้ว เราจะพาทุกคนออกไปข้างนอกแล้วนะคะ
ให้ดูนี่นะ รูปปั้นพญานาคสวยมาก ออกมาแล้ว มาข้างนอกแล้วนะ ที่จริงมันจะมีบ่อปลาใหญ่ๆให้เราไม่ให้ขนมปังด้วย แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้มีหรือเปล่า ต้องไปทัวร์ จะพาไปทัวร์ นี่ตลาดขายของ ตรงนี้ข้างหลังเขาจะมี แต่ก่อนมันจะมีบ่อปลาค่ะ อืม บ่อปลาแล้วแบบปลาตัวใหญ่มาก
ชุดสามสิบล้านอันนี้สี่ร้อยครับผม ครับ
ไม่ได้ไปอ่ะ เมื่อกี้ไม่ได้ไปพาไปดูปลา มาดูของดีกว่า ก็ประมาณนี้นะคะ ของเสื้อผ้าก็จะประมาณนี้ประมาณนี้ แต่ผ้าถุงบอกว่าผ้าถุงสวยมาก ร้านข้างหน้ามีร้านหนึ่งตอนที่ตอนนั้นมา เปิด ออกกล้องออกกล้อง อันนี้เรามาตามติดชีวิตยูทูบเบอร์ชื่อดังนะคะ เอ๊ะ ดับหรือว่าหายใจอยู่ มันหายใจอยู่นึกว่ามันตาย <laughs> สวยนะ ทุกคนคะตอนนี้ออกมาข้างนอกแล้วนะ คือจะกลับแล้วแต่ว่าเพิ่งสังเกตว่าคนที่มาคำชะโนดเขาจะนิยมใส่สีขาวกัน แต่ว่าวันนี้ตันใส่แบบสีดำทั้งตัว เออ ตอนนี้จะกลับแล้วนะคะเผื่อว่าเรามีธุระจะต้องไปทำที่บ้านนะคะ เป็นคลิปสั้นๆจริงๆค่ะ ทุกคนไม่มีอะไรเลย ตอนนี้จะเดินทางกลับแล้วนะคะ จากบ้านตันมาไม่ไกลมากกี่กิโล
สิบเจ็ดโล
สิบเจ็ดกิโลประมาณสิบเจ็ดกิโลนะคะ วันนี้ก็ต้องกลับก่อนนะคะ พาทัวร์ประมาณนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปไปตาด้วยนะคะ ทุกคนเออแต่ว่าถ้าใครอยากจะจะมาเที่ยวที่คำชะโนดนะคะ ตอนนี้เขาสามารถ walk in ได้นะคะเราก็เตรียมบัตรประชาชนแล้วก็มี หลักฐานการฉีดวัคซีนนะคะ อาจจะเป็นจากแอปหมอพร้อมก็ได้นะคะ ขึ้นมาโชว์ให้เขาแล้วเขาก็จะให้สติกเกอร์เราอยู่ไหนวะ
กลมๆอ่ะสีเขียวๆอ่ะแปะไว้แต่ไม่รู้เอาไว้ไหนแปะตรงไหนหลุดหรือเปล่าเขาก็จะให้เรามานะคะ แล้วเราก็สามารถ
เข้าไปข้างในเลย แต่ใดๆก็คืออย่าลืมใส่แมสนะคะ ทุกคน
อันนี้โควิดมาเพิ่นก็เลยให้ยืนส่วนมากเพิ่นกับผู้มาไหว้เพิ่นก็บ่อยากเพิ่นบ่อยากยืนดอกว่าคือบ่สัมมาคารวะ
เก็บมะพร้าวก่อน
มันนั่นเรียงลำดับบ่ถือตาลแม่ก็จำได้พ่อ คร่าวๆ
ใครแต่มือแม่ให้แม่บอกเสียงเขา
มึงก็พาเราตาล
แน่
ขึ้นมา
มาเที่ยวก็ได้
ทำพิธีสินะ
อันนี้จะให้ดู ระหว่างทางกลับมันจะมีร้านค้ามีห้องพักขึ้นเต็มเลย แต่ว่าก่อนหน้านี้จะไม่มีนะจะแบบเงียบๆเป็นแบบชาวบ้านชาวบ้านเป็นป่า
ตื่นนะต้องพาไปเบิ่งอันนั้นลานบังไฟสถานที่ทำเงินเก่าเนี่ย
ใช่จ้ะ
เอ้าก็อยู่ตรงนี้มันเขาจุดบังไฟไหม ลานบังไฟนะคะ แต่งสวยมาก